ธรรมดาถึง208ก้อน ราคาถือว่าลงมาเยอะนะ ไม่แพงอยู่ประมาณ 3,000 กว่าบาท
ง่ายๆเลย
โชว์บวกหนึ่งให้คนดูดูชิวๆไปก่อน2เลยไหม2เลยไหมมันไม่น่ามีปัญหา
บวก สอง สองเลย
2เลย Easycard เติมเกมราคาถูก สะดวกปลอดภัย ทันใจสายกาชา ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับ บอกเลย Easy มาก สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel MellowMae นะฮะ และวันนี้เรากลับมาอยู่ในเกม ROX Next Generation กันอีกแล้วนะครับ ตามสัญญาหลังจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่เราเปิดได้ทาริส P Attack ทองนะฮะ เราจะมาไล่ตีกันให้มันขึ้นบวก 8 นะครับ เพื่อที่ว่าถ้าเกิดติด 8 ปุ๊บ ผมจะซื้อขากบมาใช้แทนใบ Certificate ทันที เพราะฉะนั้นวันนี้จะเป็นการออกตัวจุดเริ่มต้นตีบวกหวังไว้ว่าอย่างน้อยตอนนี้ก็คือมีเนี่ยเราเตรียมมาก่อนนะครับบาเดียมธรรมดาถึง 208 ก้อน ราคาถือว่าลงมาเยอะนะ ไม่แพงอยู่ประมาณ 3,000 กว่าบาทพอดี หวังว่าวันนี้คือออกตัวยังไงอยากได้บวก4พอได้บวก4เสร็จปุ๊บ คลิปหน้าเราจะเตรียม Elite บาเดียมมาซัดอีกทีละการ100กว่าก้อนเลย จะได้ยาวๆทีเดียว8ไปเลยยิ่งดีมาก และแน่นอนนะครับ ตีบวกเพื่อนๆพี่ๆสวัสดีคนดูหน่อยครับ
สวัสดีครับ
มาออฟเนี่ยทำตามให้ดูตามสัญญาแล้วว่าถ้าติดทอง8จะไปซื้อขากบตามที่เราคุยกันไว้คลิปก่อนเลย เอาไงดี
อยู่แล้วง่าย
ง่ายๆโอ้ยแรกมันไม่มีอะไรอ่ะมันบวก 1อ่ะ
ไหนลอง เออเปิดหัวไปก่อนง่ายๆเลย
โชว์บวก1ให้คนดูดูชิวๆไปก่อน2เลยไหม2เลยไหมมันไม่น่ามีปัญหา
บวก สอง สองเลย
2เลยโอ้ย2ก็ไม่ติดแล้ววะ <laughs> อะไรวะ
เดี๋ยว
ไป
มันปิดก่อนแล้วก็ย้ายแนวอีกหนึ่งที
อ๋อโอเคโอเค เราอย่าดูถูกนะครับ ตอนเราตีห่อพี่แบงค์เราก็เจ็บแล้ว แต่ผมเชื่อว่า200ก้อนวันนี้ ทำได้นะ น่าจะทำได้นะ ไม่น่าผิดพลาดหรอกออฟนะกูว่าไหว
น่าจะ <laughs> น่าจะลองดูลองดูขึ้นบวกสองก่อนเดี๋ยวาไป
เอาไปซัดเลย ได้อยู่แล้ว
ไม่ถึงนี่ซวยจัดเลย
เออเอาดิ
มาต่อครับต่อชิวๆบวก2มา เฮ้ย พูดเล่นปะเนี่ย
ย้ายแนวย้ายแนวย้ายแนวซัดต่อ
ย้ำย้ำย้
ได้จัดไปครับ บวก2บวก2ชิวๆชิวๆกดแบบทีเผลอ
ำอุ้ย
ทีเผลอต่อเนื่อง3นิ่งว่ะ3นิ่งเหลืออีก10คลิกยังไงหัว10คลิกไม่ติด4ก็ซวยจัดมา ย้ายแน่แบบที่พี่ปอนบอกก่อน วันนี้ยังไงต้อง4นะครับ จะได้แบบออกตัวออกคลิปหน้าออกมาออกตัว5 6 7 8ได้เลย มาลุยต่อครับ ขากบรอเราอยู
มา
่ ขอบวก3นะครับ3ไป โอ้โหเฮ้ย เชี่ยไม่ได้ตีอะไรใหม่นาน 3-4 มันยากขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เฮ้ยมันก็อย่างเงี้ยแหละ
ลงมา
พายอนพายอนพายอนบนต้นไม้
ใจเย็น
พี่บอลเราเพิ่งได้ขวานบวก7สีทองไว้นะครับของทองก็ลองไปดูที่พายอนเจอกันตรงนู้นเลยนะครับ
อืม
มาเดี๋ยวเราลองเดินวนนะครับเริ่มจากตรงนี้วนหนึ่งรอบปุ๊บมาเดี๋ยวซัดบวก3ทาริสทองไปเลยนะ นี่คือโรดทูขากบนะครับบวก8ปุ๊บขากบเติมซื้อแน่นอนนะฮะ3ไปแบบรวดเร็ว เฮ้ย
ไม่ให้ว่ะ
เฮ้ย
อีกทีได้ปะ
จัดไปดิเอ้ยย่ามาแล้วมาแล้ว
ขออีกทีได้ปะ เออ
มาละ ตอนนี้ขาดอีกหนึ่งหมวดได้ดีได้ดีให้เพื่อนได้เสมอแหละ
ขออีกทีได้ปะ เอาดี
4ครับ
คุยเอาแล้วจะหมดแล้ว
อ๋อ
ยังได้สัก 6 ที
ย้ายแนวย้ายแนว
ยังได้6ทีเอ้ยแต่วนอ้อมมาแล้วติดตลอดนะลองวนอีกสักทีไหมเผื่อ4ไป
เอาดีเอาดี
สูตรนี้ของจานออฟที่ให้มาในคลิปที่แล้วนะครับ วนแล้วได้ขวานทอง7นี่ให้ทอง3ไหนดูตีรอบนี้เดินเข้ามา ทอง4หรือเปล่า ไม่ยอม4ว่ะ
เออ นิ่งวะ
ไงดีวะ อย่ามันนิ่งอย่างนี้ดินี่กะว่ายังไงได้
อัลเบอร์ต้าอัล
เฮ้ยย้าย
แน่นอน
เบอร์ต้าเห็นเมือง
เมือง เมื่อกี้มันให้มาหนึ่งแล้วเราไปอัลเบอร์ต้าดีกว่า
อ๋อไป งั้นเดี๋ยวเอาบาต้าสูตรเดิมวิ่งปุ๊บถึงปุ๊บหวดเลยเจอกันมาครับวิ่งอัดเข้าไปเลยนะครับถึงตู้ปุ๊บกดบวก4
ต้า
P Attack มาแน่ๆขากบรอเราอยู่นะฮะ
เมืองละหนึ่งบวก
จัดไปปุ๊บกึก4โอ้โหใสใส
นะ
ใสใส
คิว
โอ้โหมันไวเกินว่ะเดี๋ยวลองแถมบวก5ให้เพื่อนสักคลิกเดียว จัดไปแถมให้เพื่อนสักหนึ่งคลิกเอาแบบไหนดีพี่ปอนออฟนี่เราย้ายเมืองเราติดตลอดเลยนะ
เดี๋ยวมันต้องมีกันตรงกันแตกอะไรปะเนี่ย
เออว่ะกันแตกขาดไป2ชิ้นซื้อกันเฮ้ยดีนะเนี่ยออฟทักไม่งั้นขี้แตกเลยตีไปแตกซวยเลย
ไม่ใช่แตกนี่ยังเจือนนะ
เกือบลืม thank you มา
ขากบเกือบหายไปแล้ว
ย้ายเมืองย้ายเมือง
ไม่มี เอาเมืองไหนดีอะพี่ปอนนี่เราพอย่อนกับอัลเบอร์ต้านี่ทิกเราเลยนะเราไม่เหลือนะตอนเนี้ย
อืม อัลเบอร์ต้าก็ได้มั้งอัลเบอร์ต้าอยู่ต่อก็ได้หรือว่าจะกลับไปย่อนแล้วก็ซัด
เฮ้ยหรือ เราเข้าฉากใหม่เราวิ่งมาใหม่เวลาอัลเบอร์ต้า
ได้
เอาดิเอาดิเอาดิรีดวง
มา
อย่าลืมย้ายแนวนะเปลี่ยนแนวด้วย
เฮ้ยเปลี่ยนแนวก่อนเปลี่ยนแนวก่อนแล้วเข้าฉากใหม่เดี๋ยวเขาจำเราได้มา เข้าฉากใหม่ครับเรียบร้อย แล้วก็วิ่งไปที่ตู้เลย ขอบวก5นะถ้าบวก5มานี่แบบเริ่มโลเลเลยนะว่าหัวต่อเปล่ากลัวมาแต่ทีเดียวดิ มา วิ่งเข้าไปเลย
ทีเดียวก็
เอากันรถเอากันรถออก5ไปดิ เฮ้ย
อุ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยเอาไงเนี่ย
เอาแล้วว่ะเอาแล้วว่ะ เฮ้ยเฮ้ยทำไมมันแถมอย่างเงี้ย
เฮ้ย ใช่หรอไม่ได้เลงไว้เลยนะเนี่ย
เขาให้เยอะแล้วใจเย็นๆใจเย็นๆเขาให้เยอะแล้ว
เฮ้ยไม่
อีกแค่3คลิกเอง
ได้เลงไว้เลยอะ
ต้องคือใจเย็นๆเบรกไว้ก่อน
อุ้ยจะได้อีโวไข่ดำแล้วเป็นขากบ
จากไข่ดำเป็นขากบเลยนะ เฮ้ยแต่มันยังแจกกันดิพี่ปอนเอาไงดี
นี่ตามใจละกัน งั้นตามใจ
อุ้ย
<laughs> งั้นตามใจละกัน
อุ้ย
ไงดีวะออฟ
อุ้ย
ไอ้เหี้ยโลเลเลยว่ะตอนแรกกะ
นี่แต่มันให้เยอะแล้ว
จะเอาบวก4มาถึงบวก5เฉยว่ะ
พี่มันให้เยอะแล้วเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
กูว่าลองอีกสัก
เก็บไว้ไว้ตีรอบหน้าก็ได้
ล
เก็บของก่อน
องสักหนึ่งคลิกไหมเพราะกูเชื่อว่า7 8อะไม่ไหวแน่แต่6มีลุ้น
เอาดิ
กูว่า 1คลิกดีกว่า1คลิกได้อยู่
<laughs>
ขอเวลาคราฟของแป๊บนะเพื่อนๆมาคราฟมาแล้วนะเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวย้าย channel แล้วกดเข้าฉากใหม่แล้วกลับไปยืนแล้วก็วิ่งมาเหมือนเดิมที่นี่ ย้ายก่อนโอเค เข้าฉากใหม่เข้าฉากใหม่ ปึ๊บ แล้วก็วิ่งไปเลยโวหกหรือเปล่าน้องๆเอาแล้วออฟอยู่ดีจะมาก็มา วิ่งมาแล้วครับ
อุ้ยมันอยากปล่อยขากบเร็วอะดิ
เฮ้ยกดกันรถออกยังไงหกหรือเปล่า โอ้โหนิ่งว่ะเพื่อนๆโอเคโอเคถ้าไม่ขยับก็ตามนี้อุ้ยแต่ถือว่าโอเคนะจากตอนแรกเราเล็งไว้บวก4ได้แถมบวก5มา จากสูตรย้ายเมืองของพี่ปอเราวิ่งมาได้บวก5 PS Tag แล้วเท่ากับว่าตอนนี้ขาดอีกแค่3บวก ถ้าติด8ขากบมาแน่เจอกันผมบอกเลยยังไงซื้อ ว่าไงนะออฟว่ารอบหน้าเตรียมสักกี่ก้อนดีวะ96ไหมหรือ100สัก 100กว่า
เอามา สัก สักร้อยอ่ะ
นะ
ร้อยอัพไป
น่าจะตั้งสัก100นิดๆ
เออแล้วก็คือ
เอาให้มันลงพอดี110 112เนี้ย
ช่วงนี้ของถูก
เตรียมรอเลยนะ ใช่ตอนนี้ของถูก
ร้อยกว่านิดเดียวเอง
ได้อยู่ได้อยู่ยังไงมาแน่100สักต้อง100กว่าก้อนเพราะนั้นเพื่อนๆเตรียมรอได้เลยนะครับรอบหน้าเราจะกลับมาหวดทาริสพีแท็กต่อให้ถึงบวก8ถ้าถึงยังไงนะครับซื้อขากบแน่นอนวันนี้ได้บวก5มา ถือว่าสุดยอดขอบคุณพี่ออฟขอบคุณออฟขอบคุณพี่ปอนด้วยแล้วก็อย่าลืมขอบคุณคนดูนะครับวันนี้ถ้าชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะกดติดตามให้ช่อง MellowMae ด้วยและเดี๋ยวมาเจอกันขากบบวก8สวัสดีครับ